ช่วงนี้อากาศหลายๆที่กำลังหนาว ขอให้เพื่อนๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ดูแลอาหารการกินของตัวเองให้มีความอบอุ่นร่างกายนะ นี่เลยสำหรับอากาศแบบนี้เมนูนี้เหมาะมากเลยค่ะ ปลาทูต้มขี้มิ้นค่ะได้สดน้ำร้อนๆนะมันคงจะโล่งคอมากเลยค่ะ ปลาทูต้มขี้มิ้นเราก็จะทำแบบง่ายๆเลยนะ เดี๋ยวนี้ซื้อปลาตลาดเขาก็ทำมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เราก็แค่มาล้างทำความสะอาดมาอีกสักรอบหนึ่งนะ เครื่องปรุงก็จะคล้ายๆเมนูต้มยำไปเลยค่ะ พริกขี้หนูตะไคร้ หอมแดงขี้มิ้นส้มนาวค่ะ ง่ายๆไปเลยใส่เครื่องมันเราใส่มันเครื่องต้มยำแบบนั้นละค่ะลงไปในน้ำเดือดๆนะ พอใส่เครื่องไปหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ปรุงรสตามไปเลยค่ะ ปรุงรสเนี่ยก็ใส่ปกติเลยชอบเค็มเติมเค็มชอบหวานเติมหวานนะพอน้ำเดือดอีกสักครั้งหนึ่งเราก็ใส่ปลาของเราลงไปเลยค่ะ ทีนี้พอเราใส่ปลาไปแล้วเนี่ยเราก็ตั้งปิดฝาหนิงไว้สักแป๊บหนึ่งนะ ให้ปลามันสุกค่ะ ใช้เวลาไม่นานปลาก็สุกแล้ว ปลามันจะสุกง่ายมากเลยค่ะแป๊บเดียวมันก็สุก น้ำมันเดือดนะเราตัดด้วยน้ำส้มนาวอีกสักทีหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าบางคนเขาอาจจะไม่ชอบแบบรสเปรี้ยวก็ไม่ต้องเติมน้ำส้มนาวก็ได้ค่ะพูดถึงว่าเรากินแบบต้มปลาต้มขี้มิ้นเฉยๆแบบไม่ต้องเปรี้ยวก็ได้นะ แต่ถ้าเหมือนคนแบบเอออยากแบบทานแนวต้มยำเนี่ยก็เติมเปรี้ยวไปเลยค่ะ ได้เหมือนกันนะปลาต้มขี้มิ้นเนี่ยมันสามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ แบบไม่เปรี้ยวกับแบบเปรี้ยวเลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ชอบ ใครถนัดชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะ เนี่ยร้อนๆแบบนี้นะสดน้ำโล่งคอมากเลยค่ะ เหมาะมากกับอากาศแบบนี้หน้าหนาวของเราเลยจ้า